สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะผมกับช่อง KRATIP Channel วันนี้นะคะเราก็จะมาดูเบื้องหลังแปลรักฉันด้วยใจเธอ part 2 EP 4 ค่ะทุกคน ซึ่งเมื่อวันพฤหัสนะคะ กับการที่ได้ดูไปก็คือสงสารโอเอ๋วมาก รู้สึกเสียใจแทนโอเอ๋วเลยอ่ะ คือแบบทำไมเต๋มันต้องทำอย่างนั้นด้วยอ่ะทำไมอ่ะทำไมต้องมีความรู้สึกให้พี่ใจอ่ะ ไม่เข้าใจ ฉันไม่เข้าใจเต๋ทำไมไอ้ความรู้สึกแบบสับสนมันมาอีกแล้วอ่ะฉันไม่โอเค ฉันก็เลยต้องมาดูเบื้องหลังเพื่อเป็นการปลอบใจ ชดเชยวันพฤหัสที่เราได้เสียน้ำตาไป แล้วก็เสียความรู้สึกกระเตะไปมากคือมาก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 ที่สุดอ่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูเบื้องหลังกันเลยนะจ๊ะว่ามันจะเป็นยังไง แล้วก็อยากจะดูฉาก love scene ด้วยว่าเขาเวลาแบบเบื้องหลังมันจะเป็นยังไงเนาะเบื้องหน้าว่าแซ่บแล้วนะ
ก็มาเปลี่ยนลุคให้น้องพีพีนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมในการถ่ายแปลรักสองนะครับ ก็ตั้งใจไว้ว่าเป็นแดงแบบเป็นแดงเพลิงแดงสดๆ เพราะว่าอยากให้มันเห็นชัดๆ ยิ่งพอถึงเวลาพอไปอยู่ในซีรีส์ปุ๊บเนี่ยอยู่ในแสงแบบไหนเนี่ยก็ยังเห็นว่ามันเป็นหัวแดงอยู่
ต่อให้เราเปลี่ยนแปลงมากขนาดไหนภายนอกอะแต่ข้างในเราก็ยังเหมือนเดิมเหมือนเดิมเราก็ยังรักเขาเหมือนเดิมโรแมนติกอะว้าวเอา
เออ
ตอนแรกที่เราคุยกันเราก็คุยกันอยู่ว่าที่จริงมันจะเป็นสีอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยครับแต่ตัวพี่มีนเขาเลือกสีแดง
โอ้ยสวยอะได้
ตอนแรกที่เราแบบได้ยินโจทย์ว่าเราต้องทำสีผมเราก็รู้สึกว่าก็ดีนะเหมือนแบบเป็นการเปลี่ยนลุคตัวเองแบบในตัวด้วยแล้วก็เหมือนเวลาแบบไม่มีกองอะไรเนี้ยเราก็ไปถ่ายรูปเล่นได้มันก็สนุกดีอะไรเงี้ยครับแต่จริงๆมันลำบากมากเลยนะ
แบบนี้มันอยู่ได้นานแค่ไหนวะ
เดียวนี่สระตอนเช้าไปรอบนึงก็น่าจะอยู่ได้ประมาณเขาบอกสัปดาห์นึงเติมครั้งนึงอ่ะ
อืม
ก็สระอีก2 รอบก็ไม่เสีย2-3 รอบเหมือนตัว character โอเอ๋วเองเนี่ยครับกับกลุ่มเพื่อนก็จะมีนิวเนาะน้องนิวที่เล่นเป็นอู๋ในเรื่องเนี้ยครับเขาจะมีการเปลี่ยนสีผมทุกชั้นปีเลยตัวโอเอ๋วเงี้ยมันก็มีความสนใจในด้านนี้ด้วยแล้วก็อยู่กลุ่มเพื่อนเยอะอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบตามเพื่อนไปอะไรเงี้ยไปก่อนเลยเขา
อืมโอ้ ย พี่สาว
สีผมมันเป็นสิ่งที่ทำให้เรามองอีกคนหนึ่งกลายเป็นอีกคนหนึ่งได้
แซ่บ
แสดงออกให้เห็นถึงความกล้าบางอย่างของโอเอ๋วเหมือนกัน เราก็เลยเลือกใช้สีผมมาเป็นการแสดงออกให้เห็นว่าโอเอ๋วเขาเปลี่ยนแปลงไปสุดๆแล้วนะ
ไปดูละครมาเหรอ
อืม ละครโรงเล็กอ่ะ มึงไม่ชอบหรอก
รู้ได้ไงว่าไม่ชอบ
ถึงชวนมึงไม่ไปอยู่ดีอ่ะ ถูกปะล่ะ
แล้วทำไมไม่ชวนก่อนล่ะว่าเขาจะไปหรือไม่ไป
หลังจากที่เราลดความคาดหวังจากตัวเอ๋วว่าจริงๆแล้วเราจะต้องเป็นเหมือนเดิมตลอดไป
ใช่ไหม
เราก็เดินตามความฝันของเราโอเอ๋วก็เป็นตัวของตัวเองเต็มที่เหมือนไม่ได้ยึดติดกับสิ่งที่ว่าเราจะไม่เปลี่ยนแปลงกันอีกแล้วอะไรเงี้ยช่วงนี้มึงเรียนหนักเนี่ย จะมีเวลามาทำเหรอ
ละครที่มึงเล่นทั้งทีอ่ะ ยังไงกูก็อยากช่วย
อืม
ไม่ว่าข้างนอกเราเปลี่ยนไปขนาดไหนไม่ว่าเราจะอยู่กับกลุ่มเพื่อนใหม่เราเรียนที่ใหม่แต่ว่า อย่างเดียวเลยที่ตัวโอเอ๋วไม่เปลี่ยนก็คือเขาก็ยังรักแล้วก็
ความรู้สึก
แคร์เต๋เหมือนเดิมเหมือนตลอดที่ผ่านมา
อืมเห็นไหม โอเอ๋วเขารักเธอขนาดไหนตี ปีสาม
ความหมายของ EP 3คือใจก็จะเริ่มสำคัญมากขึ้นใจก็จะเริ่มทำตัวละครที่สุดซึ่งเอาเต๋มาเล่นเป็นพระเอก
ลองเติมความหมายในทุกการกระทำของเราดูนะ
ตัวละครใจเป็นรุ่นพี่ของเต๋แหละคือมันเป็นคนประเภทแบบดูเผินๆก็เหมือนปกติแต่เหมือนกับมีกำแพงบางอย่างที่เราไม่เห็นตัวตนที่แท้จริงบางอย่างของเขาภายใน จุดไฟสักประมาณ หนึ่ง <laughs> ประมาณหนึ่งก็เอาตาม feel กัน อาจจะแตะแก้มอะไรเงี้ยสักอย่างให้มันดูเป็นแฟนขึ้นมานิดนึง
บทจ่ายนี่ก็จะได้พี่โอบมาเล่นนะครับเพราะจริงๆพี่โอบก็เป็นคนที่ในบริษัทก็จะเป็นคนที่เราก็จะเล่นกับเขาเฮฮาเฮฮาแบบเป็นแบบพี่ชายอะไรเงี้ยแต่ว่านี่ก็คือเหมือนกับว่าเป็นการที่เหมือนกับว่าได้เข้ามาทำงานด้วยกันร่วมงานแสดงด้วยกันครั้งแรกด้วยอะไรเงี้ย
ประมาณตามองหน้ากัน ก็จะ feeling ป่ะแบบ
หัวเราะสิ
ไม่ใช่
เออถ้าอย่างเงี้ยหัวเราะได้ไหม
ยิงมัน แล้วเราเอาไงดีครับผู้กอง จัดการมัน ยิงมันเลยแคทเธอรีน
จัดการแก แหละ
เรื่องสำรวจประสบการณ์ความทรงจำของมึงอะถ้ามึงจำไม่ได้แล้วอะกูยังมีวิธีอื่นนะ
วิธีแล้ว
สร้างอันใหม่ทับไปเลยจำรายละเอียดมาด้วยนะกูสอนไปหมดแล้ว
เต๋อะเขารู้สึกว่าโอเอ๋วเปลี่ยนไปความรู้สึกของสองคนเนี้ยด้านความรักมันเปลี่ยนไปแล้วเรื่องเซ็กอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ทำมานานแล้วแล้วพอเต๋ต้องไปเล่น love scene ในละครของใจก็เล่นไม่ได้ใจก็เลยรู้สึกว่าตัวเองก็มีแฟนก็จงไปค้นจากแฟนตัวเองซะ
นี่แหละที่เรารอคอย
เต๋ก็เลยเอาโจทย์เนี้ยไปทำกับโอเอ๋ว
ปิดครับ
โอ้เขาปรับสีแบบมืดมากในอันจริง อันนี้คือสว่างมาก
อืมอยากนอนกับมึงมากกว่า
ช่วงที่พอพูดกันเสร็จแล้วแล้วเขานอนต่อใช่ไหมแล้วเขาจะนอนไปก่อนที่เราจะเอามือไปลูบตามหน้าเขาอะเราก็มองไปก่อนก็ได้นะมองจนรู้สึกว่าอยากจะลูบอะค่อยลูบ take time ค่ะ
แล้วก็ลูก
ก็อาจจะ คิดถึงที่เราถ่ายไปมันมีอะไรบ้างมันมีมือไปจับไหล่เขา
อ่ะซ้อมเลยแล้วกันอ่ะสมมติจูบปุ๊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 บเข้าอย่างนี้
อาจจะไม่ถึงขั้นเข้าก็ได้
อ่ะไม่ถึงขั้นนี้อ่ะอย่างนี้กึกกึกกึกอย่างนี้กึกกึกกึก
อย่าง
เออแล้วถ้าดึงเข้ามาก็อย่างนี้
นี้
แล้วพลิกไปอย่างนี้ได้ไหม
โอ๊ยก็ได้โอ
เอ้้
ยก็ได้
ย
แล้วพลิกกลับ
ก็พลิกกลับสู้กันไปสู้กัน
เพราะเขาพลิกกลับมาแล้วผมก็พลิกกลับมาอย่างเงี้ย
เออ
ใช่
นะอ่ะเคลียร์เคลียร์ลองเนี่ยนะพร้อม and action
ระหว่างที่มีเซ็กครั้งนี้มันเลยตัดสลับไปกับภาพของการมีเซ็กครั้งแรกที่เหมือนกับเตมันค่อยๆ recall ขึ้นมาได้
ถึงนี่แล้ว
เออน้ำมันสูงขึ้นมาก
โอ้
ไปตรงสนามหญ้าหน้าบ้าน
ก็แก้ปัญหากันที่ทำชายหาดปลอมขึ้นมาเลยก็คือเอาผ้าใบมาปูข้างบนส่วนที่โพสหาดแล้วก็ให้ทีม art แบบขนทราย
สุดยอด
มาเทใส่ถ้าถ่ายแบบแคบๆหน่อยก็จะรู้สึกว่าก็ยังอยู่บนหาดอยู่อะไร
ต้องมีเดี๋ยวรอแป๊บนึง
อืม
อ่าฮะ
ได้เลย
โอเอ๋วเป็นคนถอดเขาก่อนเนาะ
ต้องร้องไงอ่ะเป็นอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่
หรือว่าอย่างนี้เลย
ยกไปเลย
ไปได้ไหม ขอลอง เดี๋ยวนะขอลอง
ได้
ได้
อ่ะก็บี action
เราก็เล่นกันแบบว่าเกินคาดหมายเกินคาดมากๆโอเคผ่านแล้วผ่านแล้วครับ มันจะมีแบบฝึกหัดหนึ่งในเรื่องที่เป็นแบบฝึกหัดที่ทำให้ตัวละครต้องมาใกล้ชิดกันซึ่งเราได้ไอเดียนี้มาจากชื่อ exercise เป็นแบบฝึกหัดเหมือนกันของการแสดงจริงๆชื่อ Consent of Touch ซึ่งเขาใช้เวลาเวิร์กช็อปนักแสดงสำหรับเลิฟซีนโดยเฉพาะ
มา เดี๋ยวกูเริ่มก่อน กูขอจับไหล่มึงได้ปะ
ได้ กูขอจับแขนมึงคืนเหมือนกัน
อืม
จริงๆ Consent of Touch เหมือนเป็น exercise acting ที่เหมือนกับว่าเกี่ยวกับเซ็กส์หรือว่าการแสดงความรักอะไรเงี้ยการแบบจับตัวหรืออะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ comfort ที่จะไปจับตัวเขาแบบเราไม่ได้ขออนุญาตเขาอะไรเงี้ยแต่เหมือนที่ Consent of Touch มันคือเหมือนกับว่าเฮ้ยเราขอจับแขนเธอได้ไหม
อืม
เราขอจับ ไหล่เธอได้ไหม เราขอ จับหัวได้ไหม
เล่นตลกทำไมนะ
อะไรอย่างเงี้ย
ทำไมซีเรียสอะ
คือมันเหมือนมันทำให้เราเหมือนกับว่า จับยังไม่รู้เลยเหมือนเราจับมันครั้งแรกโดยที่เราขอแล้วอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เหมือนพอเราเริ่มจับเอ้ยจับ
หลบแต่อ่านเขาไปเนี่ย
มันพอเราไปเล่นจริงๆเราจะแบบรู้สึกว่าอ๋อก็จับได้เริ่มเหมือนกับว่าผมว่ามันคือการ ice breaking แหละมันคือการ ice breaking แหละ
ก็มีครูเชลทำเวิร์กช็อปให้ซึ่งในตอนเวิร์กช็อปครั้งแรกๆเราก็เอา Consent of Touch แหละมาใช้เลย
ตอนแรกๆยังกังวลยังเขินอายเพราะ จับไปแล้วไปคิดว่าจับแล้วมันต้องรู้สึกยังไงเขาจะรู้สึกไงไปรู้สึกแทนเขาเยอะต้องแก้ไข เมื่อกี้นี้เรายังเกรงใจกันบ้างว่าเฮ้ยจะทำจุดนั้นจุดนี้ได้หรือเปล่าลองดูว่า ตัดทิ้งไปว่าเราไม่ใช่บิวกิ้นเราไม่ใช่ โอบที่มาเกรงใจอายุเยอะอะไรกันก้าวข้ามผ่านเรื่องเพศเรื่องอายุเรื่องทุกอย่าง
อืม
สิ่งหนึ่งที่มันเป็นข้อได้เปรียบของการทำเวิร์กช็อปมันคือการ explore สมมติว่าเราเล่นซีนนี้แล้วเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเหมือนกับว่าซีนนี้จริงๆมันเป็นความรู้สึกไหนเรามาเสียเวลาในห้องเวิร์กช็อปเรามาลองหาความรู้สึกนั้นในห้องเวิร์กช็อปก่อนว่าเรารู้แล้วว่ามันคืออะไรเราอาจจะไม่ได้เล่นมันเหมือนเดิม 100% นะแต่อย่างน้อยเรารู้ว่า มันเป็นประมาณไหนอะไรเงี้ย
มาเพราะ ถึงแม้จะรู้ว่าซีนนี้ จะทำให้คนรุมด่าเราทั้งประเทศ เราก็ต้องทำออกมาให้ได้ ผมไม่ผิดนะครับ
คือบทของใจมันจะยังไม่ถึงขั้นจูบแต่ว่าเหมือนกับแบบฝึกหัดที่มันทำกันสองคนมันทำให้เต๋ค่อยๆควบคุมยับยั้งชั่งใจอารมณ์ตัวเองไม่ได้ก็นำไปสู่การจูบ
คือมองหน้ากันทีแรกขำขำแบบเฮ้ยแบบเหมือนแบบกูต้องมาจูบมึงเหรอเนี่ยแบบแล้วจะมาจูบเราเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่เหมือนพอเราต้องแบบ มันหลุดจากสมาธิไม่ได้เลยครับแล้วเหมือนมันต้องใช้สมาธิแล้วมันต้องทำ inner ให้ได้ก่อนที่จะเข้าไปจูบเนี่ยมันเหมือนมันเล่นไม่ได้
อืม <coughs> ใช่
กูขอจูบมึงได้ไหม เหมือนเรามองเขาเป็นไอดอลมากกว่าณจุดเริ่มต้นอะไรเงี้ยแต่เหมือนกับว่าเราเห็นความตั้งใจของเขาเราเห็นความฝันที่มันชัดที่มันแรงกล้าแล้วมันตรงกับเรามันเลยทำให้เขามีเสน่ห์สำหรับเราแล้วมันกลับกลายเป็นความชอบอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ดี มึงทำได้แล้วนะ จำความรู้สึกเนี่ย ไว้ใช้ในซีนนะ
เราอยากจะเล่าว่าสายตาดวงนั้นมันเห็นภาพอะไร แต่ว่าอยากจะเล่าในแบบที่ไม่เป็น POV อ่ะให้มันจะจะตามั้งเหมือนแบบให้คนดูกลายเป็นบุคคลที่สามที่มามองว่า คนนี้เขายืนมองอยู่ตรงนี้แล้วเขาน่าจะรู้สึกอย่างไรอ่ะน่าจะรู้สึกเจ็บปวดแค่ไหนในการที่จะเห็นภาพนี้ในจุดเขาอยู่ตรงนั้น
ใช่ มันเจ็บปวดมาก ไปแล้วโอเอลฉัน
พอเราสนิทกันทั้งคู่มากๆอะไรเงี้ยแล้วเห็นเขาจูบกันเราก็แบบ เออมันมีความแบบขำด้วยอะเพราะแบบ เพราะในชีวิตจริงเขาคงไม่มานั่งจูบกันอะพี่เข้าใจปะแล้วแบบใน ซีรีส์เขาจูบกันก็แบบ
รู้ได้ไงเลิกก่อนนี้อาจจะจูบกันมาอย่างทีแล้วก็ได้
อย่างเงี้ยแล้วแบบ เห็นแล้วอ้าอย่างเงี้ยเอออะไรเงี้ยก็ขำๆขำๆครับก็สนุกดี
เป็นพี่ชายสุดที่รักคนหนึ่งแล้ว ไม่กล้ามองหน้าอะไรเลย
เราว่า EP 3 มันเป็น EP ที่แสดงให้เห็นว่าแบบนักแสดงทุกคนเต็มที่มากๆ อย่างเช่นพีพีก็คือไปทำผมมาใหม่
จริง
แล้วก็ต้องใช้ชีวิตอยู่กับผมสีเนี้ยแบบปกปิดไปอีก
โอ้
อะไรนะอะไรนะ
ไม่ดูแล้วไม่ดูแล้วคือ
เห็นตั้งแต่ใส่ชุดจีน ตีกันอยู่หน้าวัด
โอ้เดี๋ยวเปลี่ยนไป
เหมือน เออเซอร์ไพรส์นะเพิ่งมาเห็นว่าเป็นผมสีแดงสไตล์
ส่วนฝั่งบิวกิ้นกับโอบเนี่ยก็ต้องมาเล่น love scene กัน ซึ่งทั้งสองคนก็คือทำได้เต็มที่มากๆดูแล้วเราไม่ตะขิดตะขวงว่านี่คือการแสดงอะเรารู้สึกว่านี่คือความจริง
ทำดีนะ
เส้นเรื่องจะเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์เยอะขึ้น แต่ก็ยังมีเรื่องเส้นความฝันที่ทำให้ความสัมพันธ์มันเปลี่ยนไป จริงๆก็คล้ายๆกับตอนที่เขารู้สึกกับโอเอ๋วอะที่มันกลับมาเจอกันแล้วมันมา sync กันกับอะไรที่เหมือนกันหลายๆอย่าง แต่คำถามสำคัญของเรื่องมันยังไม่ใช่จุดนี้มั้ง สิ่งที่เราอยากจะพูดจริงๆมันจะรออยู่ข้างหน้าที่มันต้องผ่านจุดนี้ไปให้ได้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ก็จบกันไปแล้วนะคะกับเบื้องหลังแปลรักฉันด้วยใจเธอ part 2 EP 4ค่ะทุกคน เราก็จะได้เห็นถึงการทำงานของผู้กำกับแล้วก็ทีมงานแล้วก็นักแสดงนะคะ ว่าเขาทุ่มเทกันอย่าง ว่าเขาทุ่มเทกันแบบ หนักมากจริงๆ แล้วก็ฉากเปิดแรกมาก็คือการย้อมผมของพี่พีก็คือแบบสีแดงแบบแดงแจ๊ดเลยคือแบบ ปังอยู่เด้อคือแบบแซ่บเลยแหละคือแบบ ฉากต่อมาก็จะเป็นฉากจูบใช่ไหมที่จูบกันบนเตียงมีบิวกิ้นแล้วก็พีพี เขานั้นก็จะได้มีการซ้อมกันก่อนทดลองกันก่อนว่าเอออย่างนี้ดีไหมอย่างนี้ดีไหมแล้วก็ช่วยกันดีไซน์ท่าที่แบบพลิกกันไปพลิกกันมาเอออย่างนี้ดีไหมแล้วผู้กำกับพูดว่าได้แล้วก็ดี คิดกันเก่งเหลือเกินแบบ ไม่เขินไม่อายกันเลยหรือไง จากที่ดูๆมาเนี่ย ฉันรู้สึกว่าทำไมเขาไม่มีความเขินอายกันเลยอะหรือว่ามันชินแล้วหรือว่า love scene ของโอบกับบิวกิน จูบกันก็ทั้งสองคนนี้ก็ต้อง มีการไปเวิร์กช็อปกันก่อน เพื่อจะได้เข้าถึง ความรู้สึกของตัวละครว่าณตอนนั้นอะมันมีความรู้สึกอะไร และตอนที่เวิร์กช็อปกันก็มีแบบการเขินอะยังไงมันก็ต้องเขินอยู่แล้วการเป็นพี่น้องกันเราจะมาเล่นฉากเนี่ยมันก็ต้องเขินอยู่แล้วปะ แบบ ทั้งโอบและบิวกินก็มีการเขิน ส่วนที่เขินหนักกว่าก็คือจะเป็น พีพีตอนที่บิวกินพูดพีพีนั้น นั่งกอดตุ๊กตาแล้วก็เอาหน้าเนี่ยมุดเข้าไปในตัวตุ๊กตาคือแบบ จะมุดไปอยู่แล้วอะคือแบบ เขินนะสิเขินแบบก็เหมือนที่พีพีพูดอะทุกวันก็คือแบบไม่ได้มาเห็นเขานั่งจูบอะไรกันอย่างนี้ปะ ก็คือแบบ มูมูของเธอกับเพื่อนสนิทของเธออะว่าอะไรอะ ก็ถือว่าเขาแสดงได้ดีมากๆเลยนะการเวิร์กช็อปการอะไรเงี้ยก็คือแบบตอนที่เราดูเราก็จะอินแบบ อินมากๆทำไมเต๋มันถึงเป็นแบบนี้วะทำไมวะอย่างนี้อย่างเงี้ยแบบณตอนนั้นที่ดูก็คือแบบเกลียดเต๋กระจายไปเลยแล้วก็ไปสงสารโอเอ๋วแทน ก็คือตอนดูก็คือแบบ สงสารแต่พอมาดูเบื้องหลังก็คือตลกอะคือแบบ ขนาดพีพียังเขินแล้วพีพียังไปเซลเลยนะว่า ตอนที่เปิดประตูไปแล้วก็ไปเซล คือแบบ แล้วก็บิวกิ้นก็พูดว่าอะไรนะเป็นพี่น้องกันนะดีอยู่แล้วแล้วก็พูดว่าอะไรนะมองหน้าใครไม่ติดเลยทำไมอะที่ตอนจูบพีพีไม่เห็นพูดอย่างนี้เลยอะทำไมอะ มันคือยังไง บิวกิ้น ที่จูบกับโอบอะเขินอ่ะมันก็ต้องเขินเป็นเรื่องธรรมดาแต่ทำไมเวลาจูบกับพีพีมันไม่เขินหรือว่ามันชินหรือว่าอะไรยังไง เฮ้ย ก็วันนี้นะคะก็ ไว้กันเพียงแค่นี้นะคะแล้วก็ ใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ ช่องของเราด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะแบบ ทำคลิปไปเรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย